นั่นบ่ได้เห็นบ่
บ่ได้ รอบนี้บ่ได้ สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำริดรักต่างวัย
เลาะอีกแล้ว <laughs>
<laughs> เราเบิ่งหาสมุนไพรธรรมชาติอีกแล้ว
แม่น
สมุนไพรทางสายตา
แม่น หาเบิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้งบ่มี เนาะ เมื่อกี้เห็นยายหนึ่งที่ อั่น เลา อั่น มาตึก เรามาเชียร์กัน
ยก ยกบาทหนึ่งได้หลายๆ
แม่น ยกบาทหนึ่งได้บักหลาย ยกบาทที่สอง โอ้ บ่ได้จักโต <laughs> บ่ได้จักโต
บ่ได้จักตัว
พอดีเราออกจากบ้านแล้วก็มาตลาดซื้อได้
ในแนวอ่า
แนวกินมื้ออื่นเนาะ
อาหารที่จะไปสำหรับไปเฮ็ดอาหารมื้ออื่นเช้านี่ละ
เฮ็ดมื้ออื่น แม่น ก็เลย โอ้ย ขี่รถมาเล่นกันนะว่าซั้น
เมื่อนั้นขี่ไปไกล
เออ
ไปไกลจนฮอดพุ่นแล้วอำเภอกุดจับ
<laughs>
อ่าเจ็ดสิบกิโลเมื่อนั้น
คักอยู่เดะขี่อะ
เมื่อ อ่า เมื่อนี่บ่ไปไกลหรอกเมื่อนี้อ้อมอ้อมแถวนี่ล่ะ
แม่น คือสิค่ำแล้ว
ตอนนี้เฮามาฮอดบ้านเชียงพังก็บ้านนากว้าง นากว้างจะไปเชียงพัง
อือ
เชียงพังบ้านหนองบอเออบ้านไหนบ่อน้อยเชียงพังบ่อน้อยบ่อน้อยแล้วก็จะไปบ้านอ่าสูงแค้น
อืม
สูงแค้นก็รับลัดใส่บ้านแว้งบ้านหมูหม่นครับ
แม่น เราเบิ่งนาข้าวอีก
รอเบิ่งหน้าเขาหอมกินเขานะครับ
แม่น เอาธรรมชาติกินข้าว
มีหยังเป็นตะกินบ่เนาะมีแนวเป็นตะกินก็สิจอดซื้อไปนำทาง
<laughs> แถวนี้มีตลาดน้อย
ตลาดน้อย
ตลาดน้อยบ้านนากวาง อืม ตลาดเล็กๆน้อยๆของสด
ขายกับข้าวกับปลา
กับข้าวสุกอิหยังก็มีเนาะ ไข่ มะพร้าว
อันนี้เขาค่อยเอิ้นว่าตลาดเนาะแต่ว่าอยู่ทางหน้าเขาเพิ่นเขียนป้ายว่าตลาดสดว่าซั่น
<laughs> อือ เดี๋ยว
ถ้าไปเบิ่งตลาดสดเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งตลาดสด
ไปไปเรื่อยๆ
อือ
โอ้ย้อนแสงอยู่แต่ว่าก็ไปเรื่อยๆก่อนเพิ่นสิเขียนป้ายว่าตลาดสด
แม่น
<laughs> ถ้าเอิ้นว่ามินิมาร์ทว่าซั่นสิคืออยู่
แม่น เพิ่นว่าตลาดสดคือบ่คือเนาะ
แต่ว่าเพิ่นเขียนว่าตลาดสดนะอันนี้ก็ยังบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น ทางหน้าดิ
นี่เด้ตลาดสดป้ายสี
ป้ายสีน้ำเงิน
เอ่อตัวหนังสือสีขาวเด้อที่คอยนี่เพิ่นเขียนว่าตลาดสดมันมีเฮียนเจ้าของผู้เดียว
แม่น ตลาดสด
นี่ล่ะตลาดสด
ตลาดสดน้อย
โอ้ตลาดสด
แต่ว่าเพิ่นก็มีเครื่องของขายหลายอยู่
ก็มีอ่าของแช่แข็งก็มีของแช่เย็นนะ
แม่น
โอ้
อืม นาข้าว
ป่าไม้อันข้างทางมันหลาย
แม่น
มันเลยเหลียวบ่สอดหน้าเขาเบิ่งตะเวนลับขอบฟ้าต้นตาล
โอ
เห็น้
นาข้าวงามงาม
โอ้ นาข้าวต้นตาล
ต้นตาลห้าต้น
งามบ่
งาม ไป ทางบ่เคยไป <chuckles>
ลุยอีกแล้วมี
ข้อยสงสัยเดะ ข้อยสงสัยก็เลยบอก
มี
เราไปทางนี้บ่ <chuckles>
มินตาอยากรู้อยากเห็นอีกแล้วพ่อใหญ่สำริดก็บ่เคยไปเอ้าสิลุยให้เบิ่ง
<chuckles>
ไปเส้นใดแล้วเนาะบัดนี้
ไปเส้นใดบัดนี้ เอ้า
ไปน่าจะไปเส้นใหญ่เนาะ
อืม ไปเส้นนี้เนาะ
อืม
ถูกแล้วเนาะ
ถนนเส้นเก่าๆ
<chuckles> อือ
ลองเบิ่งวันสิไปฮอดไส
ว่ามันไปฮอด สอดไส ทางน้อยน้อย
อืมไปทางใดเนาะบัดนี้
ไปทาง
นี่บ่อาจจะไปทางนี้
ทางนี้บ่ ทางนั้นก็แม่นทางคือกัน มันมีอันแก้วอันนั้น
เออนี่ดิข่อยนำไอ้สายไฟฟ้านี่
บ่ โอ้
<laughs> นี่สายไฟฟ้าแรงสูงบ่เคยไปเลยตั้งแต่มองนี้ก็บ่เคยมา
<chuckles> อือ ลองเบิ่งว่าเราสิไปซอดไสบัดนี้
สิไปสอดใส่มองออกมัน
แม่น
ตอนนี้อยู่บ้านอ่าเชียงพัง
แม่น ไปบ่ถูกทางแล้วก็หา จี พี เอส <laughs>
ไปบ่ถึงทางก็กลับมาหม่องเก่าตะเวนยังอยู่ทางฟ้าอยู่ดอก
แม่น
บ้านคำเมื่อเมื่อนั้นค่ำก็นี่เนาะเข้าไปเนาะ
แม่น เรามาฮอดอันนั่นน่ะ ฮอดบ้านเจ็ดโมงเนาะ
อ่า
เจ็ดโมงกว่า
โอ
อ๋อ
้
เบิ่งไร่นาข้าวทางนี้
งามงาม
อ๋อ ได้ข้าวนาทุ่งหนึ่งได้ส่ำนี้แหมเนาะ
โอ้คักแล้วนี่
เอ้ย
<laughs>
ตาสะออนเดะ เนาะ กว้างๆไปฮอดพู้นอ๋อโถๆ
โอ้ยปลาตันปลาเนี่ยมึงดู
ไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เลี้ยงกันหลายสายเลย
ปลาตาล
โอ้ตะเวนกำลังงาม
แม่น
มองบ่เคยไป
อ่าบ่เคยไปก็ไปโลด
ทางหน้าบ่รู้ว่าเป็นบ้านหยัง
<laughs>
จักสิไปฮอดไส
เป็นทางน้อยๆเนาะ
โอ้หน้าเขาคักๆ
เอ้ถือกินข้าวอะนะอู้ คักหลาย
ขนาดทางน้อยๆยังเป็นคอนกรีตอยู่มันก็ใครอยู่เนาะ
แม่น ใครแต่มันบ่เป็นทางแดง
นั่นนี่ บ่อนบ้านคนละบ่
แม่นน่าจะแม่นอยู่ หึ สุดแล้วบ่
เออ ไปใส่นอกก็น้อยไปน้อยไปแท้เนาะบ้านนี้ ฮะ
<laughs> อันนี้ทางออกเด้แม่นบ่
ตั้งมึงไปไปไปอีกจักหน่อยก่อนคันบ่อันนั้นก็ขึ้น <laughs>
<laughs>
ถ้าไปตกอยู่กลางป่าเฮ็ดจั่งใดเฮา
<laughs>
ไปเรื่อยๆก่อนเนาะ โอ้แต่ว่าเขางามหลายหม้องนี้
โอ้สูงๆเนาะอันนี้ข้าวหน้าดำบ่ฮึ
งาม เขาหน้าวัน
หน้าหวานบ่
แม่นมันทีๆอยู่นี่
เออโถ่
ไปทางใดเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> อ๋อโถ่โรง อันหม้องเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ฮะ
อันนี้บ่แม่นมั้งไปทางนี้อะ
ฮะ
ไปทางนี้บ่
จังว่า
<laughs> สายไฟเสาเสาอันนั้นมันทรุดแล้ว
เสาไฟสายไฟเบิดแล้ว
ไปทางใด คือจั่งป่าแท้
อะไปเสี่ยงเบิ่ง
<chuckles>
ไปอีกบ้านต่อหน้ามันต้องมีบ้านละ
<laughs> บ่รู้ว่าบ้านหยังเลย
บ่รู้จักฮอดชื่อบ้าน
<laughs> บ่บ่เห็นป้าย
อืมมีสายไฟอยู่ทางนี้ก็ได้บ่รู้ว่า ไฟเขาเจ้ามาทางใด เดี๋ยวไปมันน่าสิมาอีกทางหนึ่ง นี่ มีสายไฟบ้านอยู่
อือ อ้าวอันนี้ข้าวหรือ
หญ้าเขานกหลาย
หญ้าหลายกว่าหมู่ข้าว ข้าวงามงามอันนี้เขา อั่น ใส่ อั่น สายไฟเนาะ
แม่นสายสายสายไฟล้อมงัว ล้อมงัวล้อมควาย
ข้างในก็มีบ้านคนอยู่เดะ
เออเชียงในเขาเจ้ามาอยู่ไร่อยู่นา
แม่นธรรมชาติเนาะ
อ่า
โมเดิร์นอยู่กลางทุ่งมักบ่
มักเด้อ
คักอยู่เนาะ
โอ้เป็นตา
อันนี้หลังน้อยๆ อยู่ผู้เดียวเลย <chuckles>
โอ้โห
เตาถ่าน เขาบ่เฮ็ดแล้วตินี่เนาะ
แม่นโอ้ยใครเอาเลี้ยงไก่อยู่เลย ฟา
เลี้ยงไก่เลี้ยงควาย
ร์ม ฟาร์มงัว
คักอยู่เดะอยู่แบบนี้
เฮาซื้อไปนี่ลองมึง
ออกมาแล้ว
<laughs>
<chuckles>
ไปหลงทางเสียเวลาแต่ว่า เฮาก็รู้ว่ามันเป็นแบบใด
อือฮึ
หายสงสัยคลายคอของใจ
แม่น
<laughs> ตะเวนร้อนร้อน
ทีแรกว่าสิไปเบิ่งก่อนนะทางนี้มันไปไส
โอ้ มันไปสุดใจบันบันได้แท้ไปสุดป่า
<chuckles>
<laughs>
ที่แท้ไปป่าไปไร่ไปสวนของเพิ่น
ไปสุด กลางทงกลางทงหน้ากลางทงเพิ่น
แม่น
ต่อไปก็เป็นทางแดงเลยบ่ไปต่อ บ่รู้ว่ามันไปสุดไสก็เลยบ่ไปซ้ำ
<chuckles> อือ
เพราะว่ามันสิค่ำแล้วคันบ่ค่ำสิไปอยู่
แม่นค่ะ
ครับมันจื้นเนาะ
แม่น
มันจื้นทางมันบ่คัก
มันเป็นทางแดง แต่ก็บ่เห็นสายไฟแล้วเดะ
ตอน สายไฟหยังก็บ่มี
เสาน้อยเสาใหญ่ก็บ่เห็นแล้วเดะ
<laughs>
<chuckles> ถ้ามันมีเสาน้อยก็ยังมั่นใจอยู่
มันไปสุดสุดทางกลางป่าแล้ว
แม่น อยู่ทางกลางป่าอันนี้ หม้องเขาซื้อมะพร้าวตั่วอันนี้
แม่นคือว่าเราจะกลับไปนี่รถ กลับไปเชียงพังเลยบ่ หรือว่าจะไปไอ้น้องบ่อไปออกทางทางพุ่น
ออกทางพู้นก็ได้
ออกทางพุ่นเนาะ
อืม
ไปออกทางอ่า ไป อันนี้จะไปอบตเชียงพัง
หลุมแล้วบัดนี้เจอหลุมแล้ว <chuckles>
ต่อไปไปทางหน้านี่เขาจะเป็นบ้านบ่อน้อย
อืม
ไอ้บ้านบ่อน้อยแล้วก็อาจจะ
ตำบลเชียงยืน
อ่า แล้วก็ จะไป หาบ้านสูงแค้น
แม่น
บ้านสูงแค้นก็ไปออกบ้านบ้านแว้งบ้านหมูม่น
อือฮึ
โอ้ยมาแต่ละเที่ยวเขา รู้สึกว่ามันงามขึ้นงามขึ้น
แม่น งามขึ้น ไร่ใดที่มันงามก็งาม ไร่ใดที่มันบ่งามก็มีหญ้า <chuckles>
มันก็
หญ้าหลาย
อยู่ที่คนเฮ็ดเนาะอยู่ที่เจ้าของ
แม่น นั่นแหละ อ่า คลิปว่า คลิปนี้เราเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
แม่นเอาไว้ซ้ำนี่ก่อน
เพราะว่ามันก็มืดแล้วเนาะ
อ่า โอ้
หายข้อสงสัย
บ้านหลังนี้ก็เฮ็ดได้หลายโอ้ยเกือบแล้วแล้ว
เฮ็ดเร็วอยู่เนาะ
เฮ็ดเร็วเฮ็ดเร็ว
นี่คลิปนี้
อ่า
จบเพียงส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า เจอกันคลิปใหม่เด้อ สบายด
สวัสดีครี
สับายดี
บ
บ๊ายบาย